วันนี้ดิฉันมาอยู่กับคุณจีรพงศ์ค่ะ ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวเนชั่นที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ตอนนี้ทางทำเนียบเนี่ยมีการเตรียมการอย่างเป็นพิเศษ
ครับ
สำหรับการรับประธานาธิบดีบารักโอบามาที่จะมาเยือนประเทศไทยวันอาทิตย์นี้
ครับ
ให้คุณจีรพงษ์ช่วยพาทัวร์หน่อยว่าทางทำเนียบเนี่ยมีการเตรียมการสำหรับการต้อนรับโอบามาอย่างไรบ้าง
ครับ
เริ่มต้นจากข้างหลังเลย
นี่ฮะกระบอกปืนใหญ่นะฮะก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นมากของทำเนียบรัฐบาลที่จะอยู่ด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าบริเวณสนามหญ้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะฮะถ้าแผนกล้องไปด้านนู้นนะฮะก็ จะใช้พื้นที่ในรูปแบบนี้นะฮะในการต้อนรับบารักโอบามา ส่วน
คือวันนี้เป็นการต้อนรับประธานาธิบดียูกันดา
ใช่ที่จะมาในช่วงค่ำ
ที่จะมาเยือนพอดี
ซึ่งในวันที่ 18 เนี่ยรูปแบบก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เพียงแต่เปลี่ยนธงชาติจากยูกันดาเป็นของอเมริกา
ค่ะทีนี้ย้อนมาที่ปืนใหญ่ดิฉันติดใจนิดนึงก็คือว่าเมื่อวานนี้ทางหน่วยรักษาความปลอดภัยทีมล่วงหน้าของโอบามาเนี่ย
เมื่อ ปืนใหญ่ ครับ ใช่
เห็นบอกว่ามาแบบส่องแล้วส่องอีก
ก็ด้วยความที่เขาคงกังวลว่าจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้แล้วก็ กระบอกปืนใหญ่ก็เลย ชะเง้อ <laughs> ส่องเข้าไปดูข้างในกระบอกปืนใหญ่ว่ามีอะไรอยู่บ้างแล้วก็ใช้
แล้วก็
iPad เนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ทุกกระบอกนะมีทั้งหมด8กระบอกก็ส่องทั้ง8กระบอกรอบๆด้านนี้เลย
ทุกกระบอกเลยถูกตรวจสอบอย่างละเอียด
ทุกกระบอก ใช่ ถูกตรวจสอบก็คือทั้งพุ่มหญ้าตากอหญ้าต้นไม้ตรงนี้ก็จะโดนตรวจสอบหมดทุกซอกทุกมุมครับ
แล้วก็เมื่อวานเห็นบอกว่าระหว่างตรวจสอบอยู่มีสมาชิกที่ ไม่ได้คาดหมายโผล่มาด้วย
อ๋อ ตัวเงินตัวทองก็ซึ่งเป็นสัตว์ที่ ถ้าพูดถึงทำเนียบรัฐบาลจะมีตัวเงินตัวทองนี่แหละก็เป็นสัตว์ที่อยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิมก่อนที่ทำเนียบ
<laughs> จะบอกว่าเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับทำเนียบมาเรื่อยๆก็
ใช่เพราะว่าก่อนจะเป็นทำเนียบเนี่ยมันก็เป็นที่อยู่ของเขาอยู่แล้วเราก็เอาเหมือนเอาตึกไทยคู่ฟ้าเอามาทับที่ของเขาอยู่ก็แต่เขาก็ยังอยู่บริเวณนี้
อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ค่ะนอกจากบริเวณลานสนามหญ้ามีที่บอกว่าทางทีมเขาตรวจสอบ
ครับ ฮะ
ไปสแกนข้างในตึกไปเตรียมวาง ระบบรักษาความปลอดภัย
ใช่ ก็ถ้ามองไปข้างบนที่ยอดตึกไทยคู่ฟ้านะฮะถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยใต้ฐานธงชาติเนี่ยจะ มีจุดวันนั้นที่เข้ามาตรวจก็คือจะมีชุด ของเขาหนึ่งคนนะฮะซึ่ง ตัวใหญ่มากนะฮะ <laughs> ขึ้นไปตรวจสอบข้างบนจากมุมสูงไปดูว่า คาดว่าจะคงจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างบนด้วยแล้วก็เดินผ่านนะฮะผ่านองค์ท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทำเนียบเนี่ยไปยัง
อืม ค่ะ
ห้องโดมอาคารบนดาดฟ้าของห้องของโดมที่เห็นนะฮะ
ของตึกไทย
ก็ไปตรวจสอบอยู่สักใช้เวลาในการเดินตรวจสอบสักประมาณ ไม่เกิน5 นาทีแล้วก็ลงมาก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งในการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยที่
อืม
ที่เหมือนกับผู้นำของสหรัฐที่ผ่านมาในการเดินทางมาเหมือนแต่ก่อนก็คือ มักจะมีเจ้าหน้าที่ไปอยู่บนอาคารสูงหลังตึกนู้นก็จะมีบัญชาการนะฮะ
อืม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่
อืม
รวมถึงฝั่งนู้นฝั่งด้านนอกทำเนียบก็จะมีของสำนักงานกพนะฮะที่ คราวที่แล้วจอร์จ ดับเบิลยูบุชมาก็มีเจ้าหน้าที่ของสหรัฐไปอยู่ข้างบนเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
รวมทั้งข้างหลังด้านนู้นนะไกลๆนู้นเลย ตึกอาคารธกส ก็จะมีอยู่เพราะเขาจะเน้นทางมุมสูงเพื่อป้องกัน
คือโอบ
ล้อมเลยอะไรที่เป็นอาคารสูงก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขาอยู่
อืม เพื่อความปลอดภัย
ใช่
ขั้นสูงสุดจริงๆ
ใช่ครับ
เรียกว่าผู้นำหมายเลขหนึ่งของโลก
ครับ ครับ
ค่ะอีกส่วนหนึ่งที่มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ต้อนรับก็คือในส่วนของตึก
ครับ ตึกสันติไมตรี
สันติไมตรีตรงนั้นจะใช้ทำอะไรบ้างอะคะ
ครับ ก็จะใช้ในการแถลงข่าวแล้วก็เป็น เลี้ยงอาหารค่ำ
อื
ครับผม
งานเลี้ยงช่วงค่ำของโอบามาหลังจากที่โอบามามานี่ก็จะไปวัดโพ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปเข้าเฝ้า
ครับ
ในหลวงแล้วก็มางานที่ทำเนียบ
มาที่ทำเนียบ ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือรายละเอียด ที่ทำเนียบรัฐบาลที่มีการเตรียมรับผู้นำหมายเลขหนึ่งของโลกบารักโอบามาค่ะ